Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนะปนันนะคะ สำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของ Bitcoin นะคะ Bitcoin Miner นะคะ คือ มันมีวิธีใช้มากกว่าแค่ขุด Bitcoin แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ในประเทศที่หนาวๆนะคะ ประเทศแบบที่ อยู่ในเขตที่แบบอุณหภูมิต่ำกว่า 20 ต่ำกว่า 10 องศาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้ heater ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Bitcoin Miner เครื่องขุด Bitcoin สามารถใช้แบบเป็น Home Heating ได้แล้วนะคะ ตรงนี้บริษัท Heatbit นะคะ เขาแบบ โอ้โห ล้ำยุคมากเลยนะคะ โฆษณาว่า earn passive income นะคะ while heating and purifying your home โอ้โห คือ คุณจ่าย 299 ดอลลาร์ ถ้าคุณอยู่ในประเทศเมืองหนาว คุณไม่ต้องการ air conditioner คุณต้องการ heater คุณไม่ต้องการแบบเครื่องปรับอากาศให้มันเย็นขึ้น แต่คุณต้องการเครื่องปรับอากาศให้มันร้อนขึ้น เพราะว่าอากาศมันหนาวเกินไปนะคะ แล้ว Bitcoin Miner ตัวเนี้ย ปกติเครื่องขุด Bitcoin ถ้าใครที่เขาขุดกันเขาก็จะรู้ว่ามันเครื่องมันร้อนนะคะ บางทีเนี่ย ขุด Bitcoin แล้วก็ต้องมีพัดลมไปเป่ามันแบบว่าไม่ให้เครื่องมันร้อนจนเกินไป กลัวว่ามันจะเกิด อะไรไม่ดีได้นะคะ ขอไม่พูดดีกว่านะคะ ซึ่ง ตรงนี้ด้วยความที่เครื่องร้อนอย่างเงี้ย บริษัท Heatbit นะคะ ก็เลยโฆษณาว่า เราสามารถที่จะ heat บ้านให้มันอุ่นขึ้น อุ่นสบายขึ้นนะคะ โดยที่ คุณสามารถได้รายได้แบบ passive income ด้วยนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยโพสต์นี้นะคะเพิ่งออกมาพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ คือไม่ใช่ออกมาในช่วง April Fool นะคะ คือบริษัท Heatbit เนี่ยเขาทำจริงๆนะคะ เขาทำแบบ Bitcoin Mining Heater นะคะ โดยการที่เขาเปิด Pre-order นะคะสำหรับแบบ เนี่ยตัว Space Heater นี้นะคะ ก็ คือตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่า ยังไงอ่ะคุณก็ต้องใช้ heater อยู่แล้วอ่ะนะคะ แล้ว heater มันแบบ ทำให้แบบเราต้องใช้พลังงานมากนะคะ แล้วแบบการใช้พลังงานเยอะ มันก็เสียค่าไฟนะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบ waste พลังงานไปโดยสิ้นเปลืองนะคะ ใช้พลังงานเสร็จแล้ว สิ่งที่เสียไปคือ พลังงานอ่ะมันหมดไป ตังเราเสียไปที่ต้องจ่ายค่าไฟ แต่ว่า สิ่งที่ได้กลับคืนมาคืออะไร คือควรจะเป็นบิตคอยน์ไหม เราเสียค่าไฟไปเราได้บิตคอยน์กลับคืนมาฮะ มันเจ๋งไหมอ่ะใช่ไหม แล้วก็ นะคะ ตรงเนี้ยสเปคนะคะของเครื่อง Heatbit Mini นะคะ บอกว่าเครื่องขุดเนี้ย ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 300 วัตต์นะคะ ซึ่งคือ หมายถึงว่ามันจะมีเครื่องขุดกับ heater เนี่ยเชื่อมต่ออยู่ด้วยกันนะคะ แล้วแบบ มันสามารถที่แบบเปิด heater ปุ๊บมันเป็นการเปิดเครื่องขุด Bitcoin ได้ด้วยนะคะ แล้วปกติแล้วอะถ้าเป็น heater ทั่วๆไปนะคะ ที่มาสร้างขึ้นใน device ที่เป็นทรงกระบอกสูงๆนะคะ ที่มาตั้งในบ้านอะ มันจะเป็นแบบ traditional แบบโบราณนะคะ ที่เป็น heater ที่ อาจจะโอเค ถ้าเราเรียกว่าแบบโบราณเนี่ยอาจจะไม่ถูก มันอาจจะใช้กันในชีวิตประจำวันจริงๆ ในประเทศเมืองหนาว ในโลกปัจจุบันในปี 2023 ซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ heater แบบทั่วๆไปเนี่ยทรงสูงทรงกระบอก ที่สร้างในบ้านความสูงประมาณ 46 เซนหรือประมาณ 18 นิ้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 1,000 วัตต์นะคะ แต่เครื่องนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าแค่ 300 วัตต์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย คือ Heatbit ตัวนี้เป็น Heatbit ตัวใหม่นะคะ ก่อนหน้าที่จะออกเครื่องนี้มาบริษัทนี้เคยทำงานแบบที่ เป็นบริษัทขาย heater มาก่อนแล้วนะคะ คือพอขาย heater อ่ะคุณนึกออกปะคู่แข่งก็เยอะ ประเทศเมืองหนาวก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศ บางประเทศพอมี climate change มี global warming อย่างเงี้ย ประเทศเมืองหนาวเคยหนาวมันก็ไม่หนาวแล้ว มันก็กลับกลายเป็นว่าร้อนแล้ว และหนึ่งฤดูกาลอ่ะ คือสมมติคนจินตนาการภาพตัวเองเป็นคนขายเครื่อง heater ใช่ปะ คุณจะขายยังไงอะ คือประเทศเมืองร้อนขายไม่ได้ ประเทศเมืองหนาว ขายได้เฉพาะฤดูหนาว แต่ต้องเป็นฤดูหนาวแบบที่อากาศไม่ใช่แบบ climate change ไม่ใช่ global warming อะ เพราะงั้นคือเราต้องแข่งกับคู่แข่งบริษัทอื่นมากมายอะ แล้วคนที่เขามี heater อยู่ในบ้านแล้วแล้วมันยังไม่เสีย เขาก็ไม่ซื้อใหม่อะ แล้วคุณจะขายได้ไงอะ ก็เนี่ย <laughs> เอา heater กับเครื่องขุด Bitcoin มารวมกันอยู่ในเครื่องเดียวไงนะคะ ตรงเนี้ยก็ เขารวม ASIC miner นะคะ ASIC miner เป็นเครื่องขุด Bitcoin นะคะ อยู่ในนั้น แล้วก็มี Turbine Style Fan นะคะ แบบเป็นพัดนะคะ พัดลมนะคะ แบบที่อยู่ในนั้นนะคะ อยู่ในเครื่องนั้นนะคะ ซึ่ง พอเอามาประกอบกันเนี่ย เครื่องใหม่มันใช้ได้ แต่ว่าถ้าเอาเครื่องขุด Bitcoin ไปประกอบกับ Heatbit รุ่นเก่าอาจจะยังใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย คือ ถ้าเป็น Heatbit เครื่องเก่านะคะ ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยแบบที่ว่า โห คือใช้เวลาจำนวนมากเลยนะคะ ที่จะแบบ ทำการ ขุดคริปโตได้นะคะ คือประมาณว่า ถ้าคุณมีเครื่องขุด Bitcoin ทั่วๆไปอ่ะ คุณจะใช้พลังงานและใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมีเครื่องขุด Bitcoin อยู่ใน heater อ่ะ มันจะใช้เวลาใช้พลังงานมาก เพราะ energy ที่มันไปลงกับเครื่องขุด Bitcoin อ่ะ มันลงแค่นิดเดียวเองนะคะ ซึ่ง ทำให้นะคะทั้งโอเค เครื่องเก่าของ Heatbit มันก็ใช้ไม่ได้ และเครื่องใหม่ของ Heatbit นะคะ ซึ่งคือ last generation นะคะ มันได้จำนวน Bitcoin ที่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาของบริษัทอื่นนะคะ ถ้าคุณเป็นบริษัทเครื่องขุด Bitcoin แล้วก็หรือคุณเป็นบริษัท heater เนี่ย คุณอยากจะทำแบบนี้ มันก็สามารถทำได้นะคะ หรือคุณมาทำเครื่องขุด Bitcoin รวมกับอย่างอื่นก็ได้ ไทยเขาฮิตเครื่องอะไรกันอะเครื่องฟอกอากาศปะ เครื่องฟอกอากาศดูดฝุ่น เครื่อง ปรับอากาศอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เครื่องขุด Bitcoin ในนั้นนะเออไอเดียดีนะนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ ก็ มาพอมาเปรียบเทียบกันเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ เครื่องขุด Bitcoin แบบเก่าของรุ่น Heatbit มันใช้งานอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ย รุ่นมินินะคะ ซึ่งเครื่องขุด Bitcoin คืออย่างนี้ ประมาณว่า ถ้าเห็นภาพนะคะ Heatbit เป็นบริษัท heater เขาเคยทำ heater แบบที่เชื่อมกับเครื่องขุด Bitcoin ไม่ได้ และ heater แบบที่เชื่อมกับเครื่องขุด Bitcoin ได้ แต่เป็น heater แบบเก่า แบบที่ราคา heater 1,200 ดอลลาร์ต่อหนึ่งเครื่อง แล้วก็ heater แบบใหม่เป็นรุ่นมินิแบบที่ราคา 299 ดอลลาร์ต่อหนึ่งเครื่อง แต่ปรากฏว่าไอ้สองแบบแรกอ่ะ มันเชื่อมกับเครื่องขุด Bitcoin แล้วไอ้แบบแรกคือขุดไม่ได้เลย แบบที่สองคือขุดได้น้อยมาก แต่แบบที่สามอ่ะมันขุดได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็คือโอเคอาจจะแบบ มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่า อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังขุดได้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย คือ ถ้าเกิดว่า คุณนะคะ ซื้อมาตั้งแต่ราคา Early Bird ของเครื่องขุด Bitcoin Heatbit นะคะ คุณก็จะแบบ ถ้าเกิดว่า เครื่องขุด Bitcoin ตัวนี้นะคะของ Heatbit อ่ะมันเสียไปนะคะ คุณก็จะได้เงินคืน 50% ของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดที่มันอยู่ในเครื่องนะคะ คือประมาณว่า Heatbit อ่ะมันออกมาหลายเวอร์ชันแล้วเวอร์ชันแรกๆอ่ะนะคะ คือ เป็นเวอร์ชันที่บริษัทมันก็ลองผิดลองถูกอยู่ เป็นเวอร์ชันที่ก็กลัวว่าผลิตออกมา แล้วก็เครื่องจะมีปัญหา มีระบบที่ขัดข้อง มีการเสียได้นะคะทำให้แบบ คือคนที่ซื้อตั้งแต่ช่วงแรกๆอ่ะ จะซื้อได้ราคาถูกกว่า จะซื้อเครื่องนี้ด้วยราคา Early Bird ทีเนี้ยพอซื้อด้วยราคา Early Bird ก็เลยมีประกันว่าอ่ะถ้าเครื่องขุด Bitcoin เสีย คุณได้ Bitcoin คืน 50%นะ แต่คนที่ซื้อราคาปกติ ตอนที่บริษัท Heatbit test แล้ว test อีกว่าเครื่องนี้ปกติแน่ๆ ไม่มีทางเสีย คุณจะไม่ ถ้าเครื่องนี้เสีย คุณจะไม่ได้ Bitcoin คืน 50%นะ อย่างนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ คุณก็เคลมได้นะคะ ไม่ได้ต้องรอวันเวลาเลยคุณถึงจะเคลมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณต้องการจะ keep all coins to yourself นะคะ คือไอการที่แทนที่คุณจะจ่าย 299 ดอลลาร์ในการซื้อเครื่องนี้ คุณจะต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ซึ่งเป็นการจ่ายครั้งเดียวจบนะ จ่ายเพิ่มจาก 299 เป็น 549 นะคะ แล้วก็ 549 เนี่ยเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ และช่วงที่ไม่โปรโมชั่นช่วงที่แบบขายตามร้านค้าทั่วๆไปจะขายราคา 749 ดอลลาร์ต่อ 1 เครื่องนะคะ ซึ่งคือแบบถ้าคุณซื้อราคาเนี้ยคุณจะเคลม Bitcoin ของคุณได้ 100%เลยนะคะ แล้ว hash rate ของเครื่องนี้เครื่องมินินะคะ ก็มีทั้งหมด 10 TH ต่อวินาทีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ คือพอมาคำนวณในเครื่องคิดเลขนะคะว่าถ้า hash rate 10 TH ต่อวินาที แล้วมี power 300 วัตต์เนี่ย แล้วคือ แบบซื้อแบบ 100%นะ แบบจ่าย 749 ดอลลาร์เพื่อซื้อเครื่องนี้มาเลยนะคะ แล้วเราจะได้ BTC ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะคะ ผลปรากฏว่าพอคำนวณแล้วนะคะ คือ profit per day ติดลบ 0.4 ดอลลาร์ profit per year ติดลบ 149.95 ดอลลาร์นะคะ คือประมาณว่า มันช่วยลดค่าไฟก็จริง แต่ว่า มันช่วยลดค่าไฟแบบที่ว่า โอเค เราต้องเสียค่าไฟเพิ่ม 149 ดอลลาร์ต่อปีอะ คือประมาณว่า ไอเครื่องขุด บิตคอยที่เป็น heater เครื่องนี้นะคะ คือมันยังไม่ประสบความสำเร็จ ตรงที่ว่าคนขุดบิตคอยอ่ะไม่สามารถที่จะใช้ heater นี้ได้ฟรีๆ โดยการจ่ายค่า heater จ่ายค่าไฟด้วยบิตคอยได้ ถ้าเกิดทำได้อะมันเจ๋งมากเลยนะ แต่ตอนนี้จำนวนการขุดบิตคอยอ่ะมันยังน้อยเกินไป ทำให้จากจำนวนการขุดบิตคอยที่ได้ต่อวันเนี่ย คือถ้าด้วยราคาบิตคอยปัจจุบันเนี่ย ต่อปีแล้วอ่ะคุณจะขาดทุนนะ ต่อวันก็ขาดทุนนะคะ ต่อวันอ่ะคุณจะขาดทุนประมาณ 12 บาทนะคะ ซึ่งถ้าต่อวันคุณขาดทุน 12 บาทอ่ะ ก็เท่ากับว่า หลังจากคุณเปิด heater ทั้งวัน แล้วก็คุณมาขุดบิตคอยทั้งวันอย่างเงี้ย คุณเสียค่าไฟกับ heater 12 บาทต่อวันนะ อ่ะ แล้วคุณเสียค่าไฟกับเนี่ย heater นี้นะคะ 12 ดอลลาร์ต่อเดือน ก็คือประมาณ 360 บาท หรือประมาณ 400 บาทก็ได้นะต่อเดือน คือถ้าคุณเสียค่าไฟอยู่แล้วต่อเดือนจำนวนเท่าไหร่กี่บาทอะแล้วถ้าคุณเปลี่ยน heater ตรงนี้เปลี่ยนเป็น air conditioner อย่างเงี้ย คุณเปิดแอร์เดือนนึงอะคุณก็ลองคำนวณดูว่าอะคุณเสีย 400 บาทต่อเดือนหรือเปล่า หรือคุณเสีย 1,000 บาทต่อเดือนเฉพาะค่าแอร์อย่างเดียว ถ้าคุณเสีย 1,000 บาทต่อเดือน คุณก็ซื้อแอร์ที่มันแบบขุดคริปโตให้ด้วยก็ได้นะ แล้วจาก1,000อ่ะ คุณก็ลดราคาเหลือแค่ 400 ต่อเดือนอ่ะ คุณก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายลงได้นะคะ ในเรื่องของค่าไฟ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าปกติแล้วคุณไม่ค่อยได้ใช้ คุณแบบไม่ค่อยได้ใช้ heater ไม่ค่อยได้ใช้แอร์ ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย การที่ซื้อมาเพื่อจะขุดบิตคอยเฉยๆ หากำไรจากการขุดบิตคอยอ่ะ มันไม่คุ้ม คุณลืมตรงนั้นไปได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ เป็น calculator มาจาก cryptocompare.com นะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็ average electricity cost นะคะของ อเมริกานะคะก็คือ มันอาจจะสูงกว่าไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่า มี electricity cost ของอเมริกาเนี่ยเอามาเทียบกับ traditional electric space heater ของอเมริกานะคะ จะพบว่าด้วยความที่ electricity cost ของอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างแพง 1 kWh เนี่ยจะเสีย 0.16 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเทียบกันนะคะ traditional เครื่องขุดไม่ใช่เครื่องขุด เครื่องทำ heater แบบ รุ่นเก่าเลยนะคะ แบบที่แบบ traditional มากๆอะค่ะ คือมันจะใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด 1,000 วัตต์นะคะ แต่เครื่องนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าแค่ 300 วัตต์ ถ้าเกิดว่าแค่ 300 วัตต์อะมันทำให้คุณอะอุ่นขึ้นได้นะคะ ทางเว็บ Hackaday ก็เขียนว่า Sure you could make the case that cheaper to run than a traditional space heater เท่ากับว่าราคา ไอตัว heater เนี่ยทำให้คุณเสียค่าไฟน้อยลง นะคะ แต่ว่าไอเรื่องของTo begin with นะคะ pay off for the hardware is simply too far out หมายถึงว่า ราคาของเครื่องเนี่ย 299 ดอลลาร์ หรือ 549 หรือ 749 เนี่ย ทางเว็บ Hackaday มองว่ามันแพงไปนะคะ ทางความเห็นของเขานะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่านะคะ เนี่ย bottom line นะคะ ก็คือสรุปของเว็บ Hackaday นะคะ ก็คือ if you want to try and warm your office with Bitcoin ถ้าคุณอยากลอง ที่จะทำให้ออฟฟิศของคุณอุ่นขึ้นด้วย Bitcoin นะคะ you would be better off picking up a second hand ASIC miner and building the thing yourself คุณไปซื้อเครื่องขุด Bitcoin มือสอง แล้วคุณก็มาสร้างเองประกอบเองกับเครื่อง heater แล้วคุณก็เอามาใช้เองดีกว่า คุณจะได้กำไรคุ้มมากกว่า คุณจะเสียเงินทุนต่ำกว่า แล้วคุณจะได้จำนวน Bitcoin มากกว่านะคะ คุณจะเหมือนใช้ไฟฟรีเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสในการหาเงินนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ก็เข้าใจแหละว่าทำไม คือบางคนอาจจะสงสัยว่าอีบริษัทเนี่ย อีเนี่ยนะคะ Heatbit นะคะ เขาจะสร้างเครื่องนี้มาทำไม ในเมื่อสร้างมาแล้ว แล้ว ขุดไปไม่ได้กำไรมากอย่างที่คิด แต่ว่า เขาสร้างมาเนี่ย คือเขาก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการโปรโมทผลิตภัณฑ์ อาจจะต้องมีค่าจ้างพนักงาน ดังนั้นเนี่ย ราคาเขาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ ค่ะข่าวต่อไปเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Binance นะคะ Binance exit แคนาดาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะ exit อเมริกานะคะ ตรงเนี้ย ก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าแคนาดาเนี่ยมีหลาย exchange อย่างเช่น Kraken OKX ก็ออกจากแคนาดาเรียบร้อย Binance ก็ออกไปแล้ว และอีกหลาย exchange จะออกตามมา เพราะว่าแคนาดาเนี่ยค่อนข้างสนับสนุน CBDC และ anti crypto มาก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แต่ว่าสุดท้ายพอ exchange ออกมาแล้วเนี่ยมันก็กลับเข้าไปใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ แบบมีมาตรการแบบเนี้ยนะคะ จนกว่าแบบไม่ไปแก้กฎหมายใหม่ นะคะ ก็ การที่ exchange จะมาทำงานใน แคนาดามันก็เป็นเรื่องยากนะคะ ตรงเนี้ย ก็ Binance นะคะ ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะว่า จะออกจากแคนาดาเพราะว่ามีกฎหมายใหม่เรื่องของคริปโตออกมา แล้วกฎหมายใหม่มันไม่แฟร์กับบริษัท Binance นะคะ ตรงเนี้ยนะคะก็ นอกเหนือจากเรื่องแคนาดาเนี่ยคือ Binance ก็โดน ดำเนินคดีอยู่บ่อยๆนะคะ กับจากประเทศอเมริกานะคะ มีเรื่องของ regulatory problem นะคะแบบ ที่มีต่อประเทศอเมริกาด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่า Binance ผิดหรอก แต่ว่าบางทีกฎหมายมันเข้มงวดมากเกินไปนะคะ ตรงเนี้ย เขาให้ข้อมูลนะคะว่า Binance ยังมีความหวังเป็นอย่างมากนะคะว่าจะ กลับมาลงทุนในแคนาดาได้ในอนาคตนะคะ โอ้ทุกเจ้าเขาก็พูดอย่างเงี้ย OKX ตอนไปเขาก็บอกว่าอยากกลับมานะคะ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้กลับมานะคะ ตรงเนี้ย กฎหมายที่มันทำให้ Binance ออกจากแคนาดาก็คือกฎที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ stable coin limit แล้วก็ investor limit นะคะ ตรงเนี้ย Canadian user คนที่เป็นผู้ลงทุนใน Binance ที่อยู่ในประเทศแคนาดาเนี่ย ก็จะได้ further communication จะได้รับการติดต่อกลับอีกทีนึงว่าaccount ของคุณเงินของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แบบคุณจะถอนเงินได้ถึงวันไหน คุณต้องถอนเงินแบบให้หมดจาก Binance ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ หรือว่าถ้าคุณเล่นแล้วคุณเปิด VPN แล้วมันจะเล่นได้ไหมอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ตรงนี้ทาง Binance ก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ให้ ข้อมูลมาว่า when user will regain the freedom to access crypto นะคะ ถ้ากฎหมายมันให้ freedom เกี่ยวกับ crypto กับ user มากขึ้นนะคะ ทาง Binance ก็จะกลับมาแคนาดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Binance ก็คือคุณ CZ นะคะจางเผิงเจ้านะคะ ตรงนี้คือ ประเทศอเมริกา แบบมีอคติกับ CZ ก็เลยแบบอยากที่จะให้ผู้ถือหุ้นคนอื่นมีอำนาจเหนือ CZ หลังจากนั้นจะไม่ยุ่งมันจะไม่หาเรื่อง Binance อีกนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้ CZ อาจจะที่ถูกอเมริกากดดัน CZ ก็ขายหุ้น Binance บางส่วนตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ มันก็เป็น ข่าวที่ค่อนข้างช็อกนะคะของ Binance นะคะ แล้ว CFTC นะคะ ฟ้องร้องคดีกับ CZ นะคะ แล้ว CFTC นะคะ US Commodity Future Trading Commission ที่เขาฟ้องร้องคดีกับ CZ เนี่ย มันยังไม่จบเลยนะคะ คือ คดียังไม่เสร็จสิ้นเลยนะคะ ก็ต้องมาออกจากแคนาดาแล้วนะคะ ก็น่าเห็นใจเป็นอย่างมากนะคะ ข่าวสุดท้ายเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ LG นะคะ วันนี้เรามีหลายข่าวเรามีข่าวเรื่องของ heating นะคะ ข่าวดี Binance เป็นข่าวไม่ดี แล้วก็ คลิปก่อนหน้า อาจจะ Ordinal กับ Jump Trading ข่าวไม่ดี แต่ว่า Polkadot ข่าวดี ทีนี้เรามาเรื่องของ LG ซึ่งเป็นข่าวดีกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ LG ที่ว่า LG Electronics บริษัท LG นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้ทำการจดสิทธิบัตร NFT TV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว WIPO ซึ่งเป็นGlobal Database อย่างเป็นทางการสำหรับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะคะ โพสต์ในเว็บไซต์ของเขานะคะว่า บริษัท LG นะคะ ออก NFT TV มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนอกเหนือจาก LG เนี่ย บริษัททางอิเล็กทรอนิกส์บริษัทอื่นๆ ก็พยายามที่จะเพิ่มความพยายามในการเข้าสู่พื้นที่ของเว็บ 3 อย่างต่อเนื่องนะคะ คือตรงเนี้ย ทีวีที่จะออกมาของ LG จะเป็น Blockchain based TV นะคะ เป็นทีวีที่ อยู่บนบล็อกเชนแล้วก็สามารถที่ทำให้คนที่ใช้งานสมาร์ททีวีเนี่ย จากที่ใช้งานในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ทั่วไป กลายเป็นว่าใช้งานสมาร์ททีวีเพื่อเทรด NFT ได้นะคะ คือตรงเนี้ย สิทธิบัตรออกมาอย่างสมบูรณ์นะคะ เมื่อ 11 พฤษภาคม ซึ่ง ตรงเนี้ย คือ เขามีการร้องขอสิทธิบัตรคือแบบตั้งใจจะทำสิ่งเนี้ยขึ้นตั้งแต่แรกสุดน่ะ เมื่อ 1 ปีครึ่งที่แล้วนะคะ ก็คือ 1 ปีครึ่งที่แล้วพฤศจิกา 2021 นะคะ พฤศจิกา 2021 ตั้งใจจะทำแล้วก็ 11 พฤษภา 2023 ทำสำเร็จแล้วนะคะ สิทธิบัตรนี้นะคะก็จะอนุญาตให้ device ของ LG นะคะ เชื่อมกับ wallet cryptocurrency ได้นะคะ แล้วก็ wallet cryptocurrency จะไม่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือแค่นั้นนะคะ แต่จะมาอยู่ในทีวีด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้ มีธุรกรรมต่างๆได้บนทีวีนะคะ ทำให้แบบมี on screen QR code นะคะ มี QR code มาให้เราสแกนบนทีวี แล้วก็ถ้า device ของเรา connect กับ NFT Market นะคะ ก็ทำให้แบบเราทำ transaction ได้ ผ่าน wallet ในทีวีเลยนะคะ เราแค่เอามือถือมาสแกน QR code แค่นั้นนะคะ ตรงเนี้ยก็จะออก Marketplace อันใหม่ก็คือ LG Art Lab Marketplace นะคะ ตัว LG ออกมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อตั้งแต่ปี 2021 ที่ผ่านมา ซึ่ง LG มี NFT Marketplace เนี่ยใน Hedera Network นะคะ ซึ่งคือ Hedera Hashgraph นะคะ เป็นแบบเป็นบล็อกเชนของ Hedera นะคะทำให้แบบคนที่ มี WebOS ของ LG ที่ 5.0 หรือใหม่กว่านั้นเนี่ย สามารถที่ทำการเทรด NFT ได้นะคะ คือ ตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่า สามารถที่จะมาเทรด NFT กับบล็อกเชนอื่นได้หรือเปล่า หรือเฉพาะ NFT Marketplace ของ LG อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็ คืออย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า ออกเป็น NFT ที่สามารถเทรดได้กับบล็อกเชน Hedera อย่างเดียวอะแล้วคนจะสนใจไหม แล้วถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย จะต้องใช้แบบ Wallet ของ LG หรือเปล่าแบบเป็น Wallet ของ LG อย่างเดียวเลยไหมนะคะ หรือว่าเป็น Wallet ของแอปพลิเคชันอื่นก็ได้นะคะ เป็นแบบ Wallet ของ เจ้าอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ LG เลย แต่เข้ามาเทรดในเว็บ LG Marketplace ได้ไหม LG ก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือ ก่อนหน้านี้คือ LG มีส่วนร่วมในเว็บ 3 ดังนี้นะคะ ก็คือการที่ปี 2022 นะคะ เดือนมกราคม LG เป็น partner กับ Orbit และเป็น partner กับ Pixelink นะคะ เพื่อที่ว่าเอา Metaverse มาร่วมกับทีวีนะคะ ทำให้สามารถที่จะ ให้ Customer ของ LG อะค่ะ เข้าสู่ Virtual World หรือคอนเสิร์ตต่างๆผ่านทีวีได้นะคะ โดยแบบไม่ต้องไปดูคอนเสิร์ตในสนามจริงๆเลยนะคะ แบบดูคอนเสิร์ตในทีวีก็ได้นะคะ โดย บริษัทอื่นที่เข้าสู่แบบเว็บ3นะคะ นอกจาก LG เนี่ยก็คือ Samsung Samsung ปี 2021 นะคะ เป็นเกาหลีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ คือมีสมาร์ททีวีที่ร่วมกับ NFT แพลตฟอร์มแล้วนะคะ คือเป็นสมาร์ททีวี NFT เหมือนกันนะคะ Samsung ทำเหมือน LG เป๊ะๆเลยนะคะ แต่ Samsung เนี่ยทำก่อน LG ซะด้วยซ้ำสรุปก็คือ เราจะมองได้ว่า LG คัดลอก Samsung หรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ตัว Samsung อะค่ะ ก็ ทำการลงทุนใน NFT กับ Metaverse ผ่านการ นะคะ มี โปรเจกต์ที่ชื่อว่าSamsung Next นะคะ ซึ่งไอตัว Samsung Next นะคะ ก็ ตรงเนี้ย คือ มันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะสำหรับ ในหมู่ของคนเกาหลีนะคะ ตรงนี้นะคะก็ ขั้นตอนต่อไปของ LG นะคะ หลังจากที่ขอจดแจ้งสิทธิบัตรอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คือ ตอนนี้ก็รอว่า แบบทางกฎหมายจะมีข้อขัดแย้งอะไรหรือเปล่า จะมา ทำให้สิทธิบัตรนี้ต้องถูกล้มล้างลงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรติดขัด ก็สามารถใช้งานกันได้ integrate blockchain เทคโนโลยีมาสู่ device ได้นะคะ แล้วก็ทำให้ คนที่จะมา ร่วม interact กับทีวีอะค่ะ อย่างเช่นว่า คนที่มาแบบดูทีวีอย่างเงี้ย อย่าง ปกติ เมื่อก่อนคนจะดูทีวีมากกว่าปัจจุบัน เพราะว่า คนจะรู้สึกว่าทีวีเป็นอะไรที่ล้ำยุคมาก ทีวีเห็นภาพได้ วิทยุไม่เห็นภาพ คนก็เลยดูทีวีมากกว่าฟังวิทยุ เพราะว่าฟังวิทยุ เราไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวไงใช่ไหมอ่านหนังสือไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวมันต้องจินตนาการเอาเอง แต่ว่า สิ่งที่ทำได้มากกว่าการเห็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย ในมือถืออย่างเงี้ยมันทำการแบบโต้ตอบกลับไปได้อะเราสามารถที่จะแบบเป็น active audience ได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น passive audience ได้อย่างเดียวนะคะ แบบว่า เราไม่จำเป็นว่าแบบอย่างทีวีอย่างเงี้ย สมมติเราดูทีวีไป เราฟังอย่างเดียว เราตามองหูฟัง แต่เราพูดอะไรตอบกลับไป คนที่อยู่ในจอทีวีเขาจะไม่ได้ยินเรา แต่ว่า ถ้าเป็น แบบเว็บ3ทีวีอะค่ะ มันจะเป็นแบบทำให้คนเป็น active audience ได้ คนจะสามารถสั่งทีวีว่าฉันต้องการเทรด NFT และทีวีจะยอมทำตามเรา เราจะไม่ใช่คนที่แบบยอมฟังยอมดูอย่างเดียว โดยที่แบบ ทำอะไรกับทีวีไม่ได้เลย นอกจากกดเปิดกดปิดทำเสียงเบาเสียงดัง แต่เราจะทำได้มากกว่านั้นก็คือการเทรด NFT ได้ค่ะ ทีวีจะเป็นมากกว่าทีวีแบบเก่านะคะ ซึ่งสมาร์ททีวีนี้จะทำให้ Content Creator กับ Artist ต่างๆจะมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ ตรงนี้ก็คือ ทำให้LG ก็มีโอกาสที่จะแบบ stay ahead in the technology race นะคะ ก็คือเป็นผู้นำในเรื่องของ เทคโนโลยีนะคะ ที่เหนือกว่าบริษัทอื่นๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของตรงนี้ได้อย่างมากเพียงพอนะคะ สำหรับความคิดเห็นของเราก็คือ มันอยู่ใน Hedera Blockchain อะแล้วมันเป็น NFT อะ ทำไมคุณไม่เอาเข้ามาอยู่ใน Ethereum Blockchain ตั้งแต่แรกอะคือรู้ว่าคุณเป็น partner กับ Hedera แต่ว่า หรอ Hedera NFT หรอ แล้วแบบ คน สมมติคนไป survey ถามใครก็ได้ ในกรุงเทพก็ได้นะคะว่า เพราะกรุงเทพเป็น มันอยู่ใกล้เกาหลีใต้มากกว่าอเมริกาใช่ป่ะ แล้วกรุงเทพก็มีบริษัท LG ด้วย แล้วกรุงเทพก็มี LG Smart TV มาขาย มีคนใช้งาน LG จริงๆ แล้วกรุงเทพก็มีคนเทรด NFT จริงๆ ถือครอง NFT จริงๆ สมมติคุณไปทำ survey มา คุณถือ NFT ไหม ถือ NFT จำนวนเท่าไหร่ แล้ว NFT ที่คุณถืออะ คือ คุณถือในบล็อกเชนอะไร คุณชอบใช้ NFT ของบล็อกเชนอะไร ชอบถือชอบเทรด NFT บล็อกเชนอะไร คุณเชื่อไหมจะไม่มีใครตอบว่า NFT Hedera Blockchain หรอกในกรุงเทพอะนะ มันยากมากเพราะมันเป็นบล็อกเชนที่ไม่ค่อยมีคนใช้งานกันอะ เราก็เลยมองว่าเออมันเป็นความพยายามที่ดี แต่ว่า ถ้าเกิดในอนาคตอะแบบทีวียี่ห้ออื่นอะ ทำแบบ NFT Ethereum Blockchain แล้วมาตัดหน้าแล้วมาชนะ LG ได้อะ LG จะมาเสียดายทีหลังได้นะ แต่นี่มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเห็นด้วยมากๆกับ LG ในเรื่องของการทำ NFT TV นะคะ เป็นการทำให้ทีวีดูมีค่าขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ